เราไปอยู่ห้อง102 มีเลขที่อยู่คอบัตรอีหยังหั่นเด้ เราให้ลงเบิดดิ
มันมีบัตรประชาชนบ่
มีเขาให้ลงเบิดเลยมีหดชื่อเรานามสกุลเรา มันก็ขึ้นโลดทันตัว
ซื้อไปซื้อไป
ให้ป้าโบกมือป้าแม่ทุกคน
เย็น ที่มา
สุดแล้ว ไปดีๆ แล้วเราค่อยไป หยุดถ่ายรูปนะ หน้าพาป้ามาพายเนาะ
ทำไมนะ
ป้า
หมาแกก็ นั่นได้
แต่ใครจะพาย
เราก็ถ่ายไม่ได้
แล้วเราบอก ไม่พายหนูพายไม่ไหวเลย อันนั้นน่ะที่เราไปครั้งก่อน
เพราะว่าเขาดูแมปแล้วนั่นไงว่าเห็นไหมมันทะลุกันได้หมด
ใช่แต่ว่ามันไกลอยู่
ก็ประมาณโลนึง
มันเราไปร้านรับลมมาง่าย เพราะว่าเราอะ ขับออกตรงไปเลย บอก อู้ภูเขานั้นสวยมาก บอกแม่พักผ่อนเต็มที่ กลับไปค่อยทำงานหนัก
อ๋อ Ambassador Tower เขากำลังมองอยู่ว่าไอ้เบเฟียอยู่ตรงไหน แต่ตรงนั้นนะว่าเห็นไหมแดงๆน่ะนั่นน่ะคืออนาอนันต์แสดงว่าเบเฟียก็คือตึกสูงนั่นน่ะสีขาว อันดับสองเนี่ย
เขากำลังคิดอยู่ว่ามันมี แง่งสามเหลี่ยมอะไรนั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ถึง ใช่ไหม เขาว่ามันไม่น่าสูงขนาดนั้นนะ
เออว่าอาจจะใช่ว่ะ แต่ว่าอันไอ้แท่งยาวๆเนี่ยคืออนาอนันต์แน่นอน
ใช่แท่งยาวๆไหนวะ
เนี่ยแท่งยาวๆเนี่ย ข้าง Ambassador
Ambassador โอ้ย เอ้ย ต้องให้ผมกูได้เปียก ให้ได้สา เอา ถ่ายรูปบ้าง
เอาเลยเออ นี่เขาว่าฝั่งนี้มันแบบว่าไอ แสงแบบมัน
ชีวิต ชีวิต
สักครู่นะพี่ เดี๋ยวรับข้อเท้าด้วยนะครับพี่ชาย
รักพ่อด้วยน้อง อย่าดื้อหลาย
มันรับอยู่ไหม
มีบริการพายเรือพาเล่นไหมคะ
ครับ
พายเรือพาเล่นไหม
พาเล่นเหรอ บริการพาเล่นผมพายให้ได้นะพาเล่นได้แต่ผมต้องคุยกับหัวหน้าก่อน
มีแค่หนูคนเดียวใช่ไหม
ได้ครับ
น่าจะมีสตาฟเยอะๆหน่อยเนาะ
ว่าง
เด็กเขา
เลยไปเลยไปเลย พี่เตรียมตัวนะ พาไป
เดี๋ยวอ่ะ โอ๊ยมันเป็นภาระ แล้วเขาจะกล้ายืนไหม เอาเรื่องแล้วอ่ะ ไม่กล้าออกไปไกลอ่ะ
ไม่ยืนท่านั้นมันเหมือนแบบแจวเรือ มันไม่ใช่เล่นเซิร์ฟ ฮะ เฮ้ยฉันนิ่งแล้วนะ เอ้ยเอ้ยอย่างเท่
เฮ้ยไม่ได้เลยเว้ย ท่าเธอทุเรศมาก
เขาอย่าเอาไปคุยกับนี่อะไรเขาไม่ให้เล่น
ออกไป เฮ้ยเรายืนคู่ อ๋อเออมันต้องยืนอย่างนั้นเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ยืนไกลเกิน ถ้าเรายืนผิดเลยดิตอนถ่ายรูป
ก็ใช่ไง นึกว่าแจวเรือ
กลับกลับกลับ ประกอบกองทรายแบบ เมื่อกี้จบลงเพราะอะไรรู้ปะเหยียบมัน
คุณ เธอดูคนมาเที่ยวทะเลแต่แต่งตัวแบบ
องค์หญิงเสด็จแล้วเพคะ ถ่ายตรงนี้ก็ได้ อ๋อเดี๋ยวให้ปอถ่าย
ขอบคุณครับ ป้า
เสียวน้ำ
เย้งเอาไปดิ อีน้องจะทายเรากัน
ไม่นั่นจะยืนใช่ซื่อ
อ้าวได้
นั่นแหละที่ยืนให้หอบได้เอง <laughs> บ่แมนยืนหันคาง
แมนหันปาก
ปวดแมนหันขางตัวเองก็ยืนไม่ถูกเหมือนกันแหละ
เอาวางไว้ก่อน แมน
กางขาออกหลายๆแล้วก็ย่อเข้าลง
ยืด กางขา หมุนหมุน
ก่อนไหนเขาแก่งเราคือได้
เขาโยนใส่
โยนใส่เขาปฏิ
นิ้วชี้น่ะนะตรงข้างซ้าย นี่เอาหญิงถ่ายแม่เดียวๆพี่ล่ะ เราลบ เดี๋ยวไปใช้
ยืนว่ายืนนะยันโต๊ะ
โต๊ะจับนี่ทำไว้ นี่ทำไว้
ยืนจับ จับที่บ้าน หันหน้าไปหาเขาแบบนี้หา
ยืนทั้งคางยืนทั้งคาง
เอานี่ทาง
ข้าง
แมนแมนแมน
เออ
เอาขาย่อลงจักหน่อย
เราไม่พายตั้งถึงๆมาดินะ
เอ
เออ
เดี๋ยวจะ ของคอเลย
ยังจับได้ตอนตกอยู่บ่
ตกไหมท่าน
เพราะว่าจับภาพไม่ทันตกไป
เอาไปให้พระเจ้าเล่นมาดิเขาเล่นโดนละ
ไม่มีอันนี้ไม่ค่อยมีคนเล่น
เล่นยากเลย
แต่ว่าตกน้ำสวยอยู่ เพราะว่าตก บุ้มบงหงายเนี่ยบงหงายตกตุ้ม
ปันชุดหนึ่งป่อไม่ใหญ่ไปตึกสะดุ้ง น้ำกะทิประมาณซ้ำพี่ละพี่ละ วันนี้อันยิงขึ้นเก้าอี้เห็นปะขึ้นเก้าอี้เดินลงไปซึ่งสายอีโนดขาด้วยตั้ม สาวหาดินเก้าอี้
หงายหลังว่ะ
ยังไงวะคนเป็นใจเลย ใครก็ว่ามาดึงเอาเนี่ยใครก็ไม่เสือดูสิจริงๆ
เขาใส่ชูชีพแล้วเขาเลยก็มาดึงเอา
บ่แล้วไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ชูชีพจะลงจริงๆจะแหลงจริงๆอยู่ตรงกลางเลย ตกลงไปมันนี่ หาเก้าอี้ก็ไม่เห็นหาดินก็ไม่เห็น
ใส่ชูชีพเด่นสำบายกว่าเว้ย
ลอย
มันลอยซอยเฮา
เอา ยืนบน
ตอบพวกกันคือเก้าไหน
ที่หลังใช่
เอาไปฝาก ยิงตอบคอได้ก็คือต้องย่านี่นะ
ว่าจะสิโม
นี่ก็
ใหม่ก่อน เอารูปใหม่
ถ่ายรูปเหรอ รอก่อน
เอาแล้ว แม่ลงมาเนี่ย นั่งก่อนจะพาไปเธอเทียบแม่ไปจะพาลงไปก่อนดิ
ฉันจะคีบแม่ทำไม สามคนเลยบอก
เออ
เอาแม่ยังเฝ้าไปดิ
โอ้ยไม่ได้ไหล
จะตีกันไหมนี่ มันเล่น หนีแล้ว กันได้คาราเตอร์ เร็ว
เนี่ยก็คม กีดลงไปคือกระเดามันสีฝาดก่อน ฝาดฝาดแล้วก็เป็นคม
แดด
คือ0607เลขรถ เพราะว่าซื้อมันได้เป็นซื้อ3735
วิ่งมาก่อน
เนี่ย
ทะเล ก็ใช่
เก็บใส่กระเป๋า ไม่ใช่แล้วลูกขนาด
จะไปแตะเลย
มันคันเลยเด็ก
ทั้งนั้นก็อยากเอาไปกินแต่ว่าไม่อยาก
นี่เป็นตะปักพุ่นมาก่อนเนาะ
จาก รู้ว่า บ้านบางในเด้โอ้ได้ข้าวค้ากัน
เป็นตะปักพุ่นให้เลย เพราะอันติดปูทุกอย่าง ปูแม่แหลม เสียงบ่นี่ แม่น
แอนงาไหม
ไม่
จริงว่ะ
จริงที่ไหนจะจริง
งาไหม
อันน่า
โอแมนหมากไหม หมากคูนก็ยังหมากคูนนั่นน่ะหมากยัง
ไม่
โอ้ก็เป็น
ไม่
โอ้มันเด็กน้อยมาเล่นอยู่ด้วยนี่ล่ะ
เออ
มีของเล่น
เดี๋ยวเขาจะแบบนี่หมากผักเนี่ย
เด็กน้อยมาเล่นดีอยู่นี่